อ่ะพี่มิ้ว ขนมจีนพิเศษใส่ใจได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ
อี หืม บีม ถ้าฉันรู้ว่าแฟนแกมาฉันไม่มากินหรอก
พี่มิ้ว กินเบาๆหน่อยสิอายเขา
อะไรกันบีม อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปี บีมก็รู้ว่าพี่กินแบบนี้
แต่มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วออกมาเจอสังคมข้างนอกจะมากินแบบนี้ไม่ได้
อ่ารู้แล้วรู้แล้ว พี่อิ่มแล้วนะ เดี๋ยวพี่ไปขับรถก่อน
ถามจริงเหอะแฟนแกกินซวบๆแบบนี้ไม่อายคนอื่นบ้างเหรอเป็นฉันฉันอายแทนแล้วนะเนี่ย
พี่แบ๊ก พี่แบ๊กจริงๆด้วย
ไม่เจอกันนานเลยนะบีม สบายดีไหม
บีมสบายดีค่ะพี่แบ๊ก
ใครอะแกแนะนำให้รู้จักหน่อยสิ
แหมไม่ค่อยเลยนะแก พี่แบ๊กคะนี่ฝนเพื่อนบีมเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี้พี่แบ๊กรุ่นพี่ฉันที่มหาลัย
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับน้องฝน
ยินดีเช่นกันค่ะ
แล้วนี่พี่แบ๊กมาทำอะไรแถวนี้เหรอคะ
พอดีพี่มาคุยโปรเจกต์ใหญ่ มูลค่าพันล้าน ได้ยินข่าวว่าบีมเปิดร้านที่นี่ พี่ก็เลยแวะมาเยี่ยม
อ๋อค่ะ
โห ขนมจีนน่ากินจัง เออ ร้านบีมรับรูดบัตรเครดิตไหม พอดีพี่ไม่มีเงินสด ในบัตรนี้มีเงินอยู่100 ล้าน
โห ร้านบีไม่มีเครื่องรูดบัตรหรอคะ
เดี๋ยวฝนเลี้ยงเองค่ะ บีมรีบไปทำให้พี่เขาสิ เอาพิเศษเลยนะ
เออเค
ขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ยแค่กินขนมจีนยังดูผู้ดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
บีม
อ้าวพี่มิว
พี่ขอยืมเงินหน่อยสิ รถพี่เสีย พี่ว่าจะเอาไปเข้าอู่
บีมให้ พี่แบ็คเพื่อนรุ่นพี่ของบีมเขายืมไปแล้วอ่ะ50,000
50,000 50,000เลยเหรอบีม
อืม เขาจะเอาเงินไปลงทุนเสนองานให้ลูกค้า แต่เงินเขาไม่พอ เขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะเอาเงินมาคืน
อ๋อ เออ แล้ววันนี้บีมไม่ไปขายของเหรอ
อืมไม่ไปอ่ะวันนี้หยุดวันหนึ่ง ไหนๆรถพี่ก็เสียแล้วพี่มิวก็ว่าง งั้นเราไปดูหนังกันไหม
โอ้ ไม่เอาอะพี่ไม่อยากไป
น่านะพี่มิวนะเราไม่ได้ไปดูหนังด้วยกันนานแล้วนะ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 
อ่าก็ได้ งั้นเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดก่อนนะ
มีไปด้วย แหม เดี๋ยวพี่เขาก็มาไม่ต้องชะเง้อคอยาวเป็นยีราฟขนาดนั้นก็ได้
พี่เขาจะมาแน่นะแก
แน่สิเดี๋ยวพี่เขาก็จะเอาเงินมาคืนฉันด้วย
เอาเงินมาคืน พี่แบ๊กเขายืมเงินแกเหรอบีม
อืมใช่ ทำไมเหรอ
เขาก็ยืมเงินฉันเหมือนกัน
บีม ฝน แย่แล้ว พี่จะทำไงดี
มีอะไรคะ
เกิดอะไรขึ้นพี่แบ๊ก
พี่เตรียมเงินมาให้พวกเธอแล้ว แต่พี่โดนกรีดกระเป๋า พี่ขอโทษนะ พี่ไม่รู้ตัวเลย พอมาดูอีกที เงินก็หายไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรพี่แบ๊กบีมเข้าใจไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก
ขอบใจนะ
ท้องร้องแบบนี้คงยังไม่ได้กินอะไรมาใช่ไหมคะ
วันนี้ พี่ขอกินขนมจีนร้านบีมก่อนได้ไหม
ได้สิคะพี่แบ๊กเดี๋ยวบีมไปทำให้นะ
ไปค่ะพี่แบ๊กไปนั่งก่อน
บีม
เอ้าพี่มิว
พี่ที่ยืมเงินไปเขาเอาเงินมาคืนหรือยัง
ไม่เป็นไรนะคะ
ว่าไงบีม
พี่มิวกินอะไรมาหรือยัง
อ๋อ ยังเลย
งั้นเดี๋ยวบีมทำขนมจีนให้กินนะ
อืม
หือ ทำไมคุณกินไร้มารยาทแบบนี้เนี่ย บีม แบบนี้พี่นั่งร่วมโต๊ะด้วยไม่ได้หรอกนะ
บีมจัดการแฟนแกเดี๋ยวนี้เลยนะ เห็นไหมว่าพี่แบ๊กเขากินไม่ลงแล้วเนี่ย
พี่มิว กินให้มันดีๆหน่อยสิบีมบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนแล้วนี่มีคนอื่นมานั่งกินด้วยเห็นไหมเขารังเกียจพี่กันหมดแล้ว ถ้าพี่ไม่อายตัวเองก็อายแทนบีมบ้างเถอะ พี่มิวจะไปไหนอะพี่มิว
บีม ไม่ต้องไปตามหรอกแกทำถูกแล้วแฟนแกต้องรู้จักมารยาททางสังคมบ้าง ใช่ไหมคะพี่แบ๊ก
ใช่ครับ
กินกันต่อเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่มิว พี่มิว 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 พี่ยังไม่หายงอนบีมอีกเหรอ บีมขอโทษที่พูดแรงไปหน่อย คืนดีกันนะ นะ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 คืนดีกันนะ อย่างงอนเลยนะ นะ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  นะ
พี่ก็ไม่ได้งอนสักหน่อย พี่น้อยใจเฉยๆ
หืมใช่เปล่า
อืม แล้ววันนี้ไม่เปิดร้านเหรอ
ทุนบีมไม่มีแล้วอะพี่แบ๊กเขายังไม่ได้คืนเงินเลย
ฮะ ยังไม่คืนเหรอ ไหนบอกว่ายืมไม่กี่วันไง
ไม่รู้เหมือนกัน แล้วตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
อ่ะ ในนี้มีเงินอยู่30,000บีมเอาไปลงทุนซื้อของมาขายก่อนนะ
ขอบคุณนะพี่มิ้ว
ไม่เป็นไร เราเป็นคู่ชีวิตกันนะ ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
บีมขอโทษ สำหรับทุกเรื่อง ทุกอย่างเลยนะพี่มิ้ว อุ้ยพี่มิ้วผมยุ่งหมดแล้วเนี่ย
บีมบีมบีม
มีอะไรฝนวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว
ไอ้แบ็คมันเอาเงินมาคืนแกหรือยัง
ยังแล้วทำไมไปเรียกพี่เขาแบบนั้น
อย่าไปเรียกมันว่าพี่เลยวันนี้มันนัดดูหนังกับฉันตอนดูหนังมันบอกจะไปเข้าห้องน้ำแต่มันก็หายหัวไปเลย ฉันมารู้ตัวอีกทีมือถือกับกระเป๋าตังค์ฉันก็หายไปหมดแล้ว แล้วแกรู้อะไรไหมตอนที่ฉันไปแจ้งความตำรวจบอกว่าประวัติมันยาวเป็นหางว่าวเลยแหละ แล้วตอนนี้แม่ฉันก็ป่วยอยู่ด้วย เงินจะพาแม่ไปหาหมอก็ไม่มีสักบาท โอ๊ยไม่น่าไปเสียรู้มันเลย
อ่ะฝน บัตรนี้เป็นของพี่มิ้ว แกเอาไปจ่ายค่ารักษาแม่แกก่อนนะ มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืน
แต่ว่า
รับไปเลยครับ ผมให้ยืม แล้วก็จะอาสาไปส่งแม่คุณที่โรงพยาบาลด้วย
ขอบคุณนะคะพี่มิว ขอบคุณนะบีม ฉันขอโทษที่ดูคนผิดไป
นกกระปูดร้องรำทำเพลงอึ่งอ่างบรรเลงกีตาร์ตัวโปรด กิ้งก่าคว้าไมโครโฟนเปล่งเสียงตะโกนกึกก้องทั่วป่าสิงโต